ไม่ไม่ตัดแก
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาดูบ่อเลี้ยงปลา
ไม่ดื้อ
บ้านหนองชูหมู่เก้าตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราก็จะมาดูปลาแล้วก็ กะว่าจะ
ปลา
กะว่าจะซื้อปลามา เอาเอากลับบ้าน
ทำเด็ดเดียว โอ้เจ้าของมาแล้วนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่เจ้าของก็มาแล้วเดี๋ยวดู
ไปอยู่เด้อ
อันนี้ปลาหมออันนี้ปลาหมอเทศ
อันนี้ปลาหมอ
อันนี้ขึ้นมาแล้วนี่
เหลือไม่เยอะหรอก
เอาใส่กระชังไว้เวลามีลูกค้ามาซื้อก็จะ
อันนี้ต้องคัดเอาจากไอ้นั่นไง
จับมา
ครับไหน
มัน
ว่าเดี๋ยวผมจะยก
อันนี้กระชังปลาสลิดนะ
แต่
นะครับมีสี่บ่อ
ก็เลยใส่รวมกัน
นี่ครับ
อันนี้บ่อ อันนี้บ่อใหม่นะครับเนี่ย
เอาไอ้ปลาหมอลงนู่นเลย
มาใส่
อันนี้บ่อปลาหมอนะครับเพิ่งจับเสร็จไปแล้วหมาดๆนะฮะ แต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะ
มันเหลือมันก็เยอะ แต่ที่มันเหลืออยู่ในร้านน่ะเยอะอยู่แต่เรื่องที่จับขึ้นมามันก็เยอะ
บ่อก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ
น้ำน้ำเขียวสวย
น้ำจนเขียวสวยเลย
ใช้ระบบโซลาร์เซลล์
อันนี้เราจะ
สูบน้ำขึ้น
ตั้งใจมาซื้อปลาสลิดนะครับ
โอ้ด้วยนี่มันกระดูด
แบบคละนะฮะไม่ได้คัด จุดนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาช่อนนะครับ กำลังบริบาลกำลังเลี้ยงอยู่นะฮะ นี่ปลอบบ่อปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดนะฮะ มีปลา
ปลาหมอได้ไหมครับ
นี่แหละปลาหมอที่ใส่ปนกันนะ
อ๋อ
มีปนปลาปลาหมอต้องมาคัด แยกนะฮะ
แล้ว
โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย
เอา เอาตักเลยตักใส่ไอ้กระมังเลย
เดี๋ยวผมตักเอง
เอาเหยียบเลยเหยียบเหยียบ
ลูกหลานไปโรงเรียนหมด
ทีมข่าวบ้านนอกมาช่วยตักด้วยนะครับ
ดูก่อนไหม
นี่ปลาตักมาแล้วนะครับใส่กระมัง
อันนี้ก็มีปลาหมอบ้างครับปลาหมอ
ปลาหมอปลาสลิด
ปลาหมอกับปลาสลิดปนกัน
สองอย่างสองอย่างเดี๋ยวค่อยคัดเอา
รวมกัน รวมกันก่อนเดี๋ยวค่อยคัด
ขัดเอา
โอ้ อย่างห้าโล งามงาม นี่
โอ้เจียจะนับทุ่มๆเลย
<laughs> ชมนะชมนะ
ผมเลย
ชมนะของมือมา เอาทายทายทาย ของปวดด้วยมือมาหัวอู้
โอ้โห
อู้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 
หนัก
ว่าดิ
โอ้
โอ้
ตักหนึ่งเป็นสิบสิบสิบโลเลยเนี่ยตักหนึ่งเนี่ย
ยกได้เลยนี่ เดี๋ยวแกจะคัดเอา
อู้หู
สวยนะพี่สวย ให้ตักให้แกให้หมด โอ้โอ้
อู้
โอ้เกือบหักเลย
หักเด้อ
โอ้ไม้เกือบหัก
พยายามตักพอประมาณ
โอ้ ตักแล้วมันได้เยอะไง
<laughs> มันใช่ไหมตักได้เยอะเนี่ย
เราไม่ได้เลี้ยงแต่เราเป็นคนตัก ตาเป็นคนเลี้ยง หมดไหมพ่อหมดไหม
ไม่ต้องมั้งหรือเอา
พ่อจะคัดหรือเปล่า
แต่คัดคัดเอาไอ้นั่นออกไง
นั่นแหละมันจะตักให้
คัดคัดเอานี่
โอ้ดู
จับไป
นี่สลิด
ดูดูดู
ไป
สลิดมันอยู่ตรงนี้ไง
ดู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 
นั่นแหละ ว่าสลิดมันน้อยเราเออนั่นแหละ นี่สลิดนี่นี่
อู้
โอ้
จับจับจับอ่ะสนุกจับอ่ะนุจับอ่ะ
เจริญ
ไหน
นุจับอ่ะปากมันอ่ะ
จับปลายปลายอ่า
นี่ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
นั่นแหละ
เริ่มชำนาญแล้วครับผู้ชม
ได้กินแน่นอนนะครับไม่ต้องลุ้น
ไม่ได้
<laughs>
หมดละมั้งนู่นนู่นสลิดนี่สลิดนี่อยากได้สลิด
โอ้โห เนี่ยดีครับ วันนี้มาได้สองงานเลยได้ถ่ายด้วย
โอเค
โอ้ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะนี่
บ่อปลาหมู่ที่เก้าบ้านหนองชุงตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาคัดแยกเอา โอ้ แล้วเราต้องไปชั่งที่นู่นบอก
ไม่ไหว
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ มอไซค์ผมก็ได้ซ้อนมอไซค์ไป เพาะแต่สลิดก่อน
โอ้โหเป็นร้อยร้อยโลเลยครับเนี่ย
<laughs> ได้ไหม ปลาปลาหมอก็เยอะนะครับปลาหมอไซส์ไซส์คละ ราคาเท่ากัน
ปลาหมอปลาสลิด
ครับคือมันมีไซส์เล็ก ผสมด้วยนะครับ
อันนี้บ่อบ่อคุณพ่ออะไรนะ
ก็ก็เฉลียว
บอกคุณพ่อเฉลียวนะครับ
อบตหมู่เก้าบ้านน้องชูของเราเนี่ยนะครับ เนี่ย
หมู่เก้าบ้านหนองชูงตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
มีบ่อปลา หลายชนิดนะครับ มีปลาช่อนปลานิลปลาสลิดปลาหมอเทศ
งานดุ
ปลาดุกนะครับ
คือมาถึงที่ก็ตักให้สดๆเลย
ยิ่งในช่วง
อันนี้แยกปลาสลิด
ช่วงเดือนเมษายนนี่ช่วงสงกรานต์นี่ถ้าใครกลับมาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดมานี่
อืม
ก็ต้องมา
ช่วง ช่วงลนตาเหรอปีใหม่นี่แหละ
ช่วงโดนตาปีใหม่สงกรานต์นี่
มันช่วงวันหยุดยาว
มามาที่บ่อได้เลยนะครับมาที่บ่อได้เลยนะ
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปช่อนน่ะอีกกี่เดือนพ่อไปช่อนเนี่ย
ประมาณสัก
สองเดือนถึงไหม สองถึงสามเดือน
ประมาณนั้นเลยนี่ก็ทุกทุกอย่างนี่ก็ทุกวันนี่ก็พอขายได้แต่มันเล็กไป
สงกรานต์พอดีเลยเนาะสงกรานต์พอดีเนาะ
สงกรานต์พอดีเลยไปไปช่อน
เออนี่ปลาปลาช่อนเนี่ย
น่าจะได้ตัวละครึ่งกิโลได้อยู่
โอ้ครึ่งกิโลก็พอแล้ว กินใหญ่เกินไป
ไม่ใช่น้อยๆนะครึ่งตัวละครึ่งกิโลเนี่ยปลาช่อนเนี่ย
อืม
ในช่วงทุกวันนี้ก็ประมาณขีดสองขีดนั่นแหละ
อืม
ปลาช่อนนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทถึงร้อยบาทประมาณนั้นนะครับไซส์
อืมครับ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท ตามไซส์เนาะ
ตามไซส์
ครับปลาปลาทุกชนิดนี่คือตามไซส์เลยเนาะ
ตามไซส์เลยอย่างพวกปลาหมอปลาอะไรทุกอย่าง
ครับเราเรา เราจะแยก
มันก็จำพวกนั่นแหละ
เกรดเอา ครับ
แต่พวกปลาปลานิลปลานิลก็อยู่อยู่ที่น้ำหนักตัวเลย
อ๋อน้ำหนักตัวเลย
เจ็ดสิบบาทตลอด
เจ็ดสิบบาทตลอดปลานิล
ปลานิล
ถ้ามามาที่บ่อต้อง เตรียมตังค์มาซื้อนะครับ แต่ถ้าแวะบ้านคุณออสก็ฟรีนะครับ
<laughs>
เตาเผาเตาย่างมีพร้อม
มามาบ้านผมซื้อแต่เครื่องดื่มมา
<laughs>
มีเตาเรียบร้อย
อืม
เตาย่างเลย ขยันแต่จะย่าง
โอเคครับ
นู่นนู่นไปอากาละมังนู่นก่อนก็ได้นู่นที่อยู่ที่ที่นั่น
ครับพ่อแยกใส่ก่อนไป ไปดูปลานิล้
โอ อันนี้ก็ทอด แห เอาปลานิลนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนนะ
เออลุ้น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 
ปลานิลนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนะครับ
เจ็ดสิบครับเสมอ
ถ้าถ้าอะไรก็แล้วแต่อันนี้นับจากตัวขีดของปลา
ก็คือ
อันนี้ราคาหน้าบ่อนะครับ ถ้าราคาตามท้องตลาดอาจจะมากกว่านี้ก็
ครับ
ตามค่าน้ำมันนะครับ
อืออือ อือ อืออ่านี่ขนาดไซส์นี่นะครับ
กำลังพอดีเลยนะครับเนี่ย
ไซส์นี้ เนี่ย
ไซส์ขนาดตัวละครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
สองตัวโล
สองตัวโลนี่ขนาดนี้
สองตัวโลกว่านิดหน่อย
ยังสวยอยู่
อันนี้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนขาวเอาไปทำส้ม
ปลานิลก็จะไปย่างเย็นนี้แหละครับ
อืม บกเกลือแล้วครับบกเกลือ
ย่างเกลือย่างเกลือ
โอ้ย่างเกลือ
แซ่บ
อืม
ย่างเกลือ
ๆจะไงจะไงจะนับนี่
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องแล้วเนาะนานมันมัน